ครับ ในโอกาสนี้ก็
สืบสานประเพณีลอยกระทง เทศบาลตำบลเมืองเก่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมคณะขึ้นบนเวที ขอเรียนเชิญดรบังออน วิลาวันค่ะ ประธานสภาวัฒนธรรม จังหวัดปราจีนบุรี
ดรบังออนวิลาวัลย์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีที่เคารพอย่างสูง กระผมในนามประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และในนามประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเมืองเก่า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ หนึ่ง เพื่อสืบสานคุณค่าทางวัฒนธรรม และอนุรักษ์ศิลปะ จารีตประเพณี ที่ความงดงาม อ่อนโยน เอื้ออาทร มีน้ำใจไมตรีให้แก่กันและกัน ให้รู้จักประโยชน์และคุณค่าของแม่พระแม่คงคา แม่น้ำลำคลองในการประดิษฐ์กระทง โดยใช้วัสดุจากธรรมชาติ ได้อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายชุดไทยร่วมประเพณีลอยกระทง บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กรุณา ให้โอวาทแก่ผู้ร่วมงาน กล่าวเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกล่าวขอขมาพระแม่คงคาต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
สมาชิกเทศบาล ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคณะกรรมการตัดสินสาวแสนสวยนะคะ ที่ได้แม่ดีเด่นเมื่อปีที่แล้ว ด้วยความเคารพ และพี่น้องประชาชน ทุกๆท่านในเขตเทศบาลตำบลเมืองเก่า และเขตใกล้เคียง ดิฉันนั้นในนามของตัวแทนของท่าน สุนทรวิลาวัลย์ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข อดีตสมาชิกสวนะคะ และอดีตผู้แทนราษฎรถึง แปด สมัย และขณะนี้ท่านดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อเสริมความหล่อและความแข็งแรงของท่านนะคะ มาเช้าก็ไปเยี่ยมมา ตอนนี้สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งต้องทำหน้าที่นี้โดยตรงนะคะ ก็ขอชื่นชมและขอยกย่องในการจัดงานของท่านนายก ซึ่งได้รับความร่วมมือจากท่านสส และก็สมาชิก ทางสจด้วยทั้งสองท่านตลอดจนน้องเพชรตะกี้พิธีกรก็บอกว่าทุกงานน้องเพชรต้องมีส่วนร่วมมาช่วยสนับสนุนนะคะ บัดนี้ได้เป็นเวลาอันสมควรดิฉันนั้นขอเปิดโครงการประเพณีลอยกระทงของนายก ของเทศบาลตำบลเมืองเก่านะคะโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้
ค่ะเพื่อเป็นการให้เกียรติและขอบคุณท่านประธาน ขอเชิญชวนผู้มีเกียรติทุกท่าน ไปร่วมลอยกระทงกันที่ท่าน้ำที่ทางเทศบาลเมืองเก่าจัดเตรียมไว้ให้ ขอให้แทรกให้เต็มด้านหน้าเลยนะคะค่ะ ประธานนะคะ สภาวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีท่านดรบังอรวิลาวัน ได้อยู่ให้ความอบอุ่นใจในการจัดงานของเราชาวเทศบาลตำบลเมืองเก่า พร้อมกับลอยกระทงเปิดในค่ำคืนนี้พร้อมกับผู้มีเกียรตินะคะ บุคคลสำคัญในงานนี้ทุกๆท่านด้วยนะคะ
กล่าวคำขอขมาพระแม่คงคาดังนี้ สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมะทะเมพันเต
คมะทะเมพันเต
อุกาสะขมามิพันเต
อุ อุกาสะคามามิพันเต
ข้าแต่พระแม่คงคา
ข้าแต่พระแม่คงคา
ลูกขอวันทา
ลูกขอวันทา
ด้วยประทีปกระทง
ด้วยประทีปกระทง
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
มีความเมตตาสูงส่ง
มีความเมตตาสูงส่ง
คือน้ำในกาย
คือน้ำในกาย
สามส่วนมั่นคง
สามส่วนมั่นคง
กายจึงยืนยง
กายจึงยืนยง
ชุ่มชื่นยืนนาน
ชุ่มชื่นยืนนาน
วันนี้วันเพ็ญ
วันนี้วันเพ็ญ
พระจันทร์ลอยเด่น
พระจันทร์ลอยเด่น
เป็นสุภสมัย
เป็นสุภสมัย
ลูกจัดกระทง
ลูกจัดกระทง
ประสงค์จงใจ
ประสงค์จงใจ
นำมากราบไหว้
นำมากราบไหว้
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
จับรองไว้หน่อย น้ำลงเยอะ
ทีมผู้หญิงเราไปแล้ว